กำลังเดินทางจะไปทำถนนอยู่ในป่า นี่ กำลังจะไปทำถนนข้างใน นะแต่ก็ต้องหยุดอีกโดนขวางอีกครับนะโดนขวางอีกวันๆเนี่ยนะผมก็งงเหมือนกันการช่วยสังคมการช่วยอะไรเนี่ยทำไมมันยากลำบากจังกับการเป็นกันจอมพลังเนี่ยเดี๋ยวคนนั้นก็ต้องออกมาพยายามจะเสียบจะเล่นนะวันๆไม่ต้องทำอะไรอยู่ในป่าต้องมานั่งคอยตอบคำถามต้องมานั่งคอยนะทำนู่นทำนี่ เป็นอะไรอ่ะ ฮะเป็นอะไรอยากรู้ใช่ไหมเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง นะแล้วถ้าผมยกไม่เนี่ยวันนี้เดี๋ยวทุกคนดูนะว่าจ้องจะเล่นผมหรือเปล่านะมีขบวนการที่อยากจะเล่นผมอยากจะทำให้ผมหมดแรงไม่อยากให้คนอื่นนะอยากให้คนเข้าใจผิดแล้วไม่อยากให้สนับสนุนการช่วยสังคมของผมหรือเปล่า ท่านลองดูเดี๋ยวผมจะเปิดให้ท่านดู นะครับเปิดให้ท่านดูนะเอาทุกคนนะใครเข้ามานะครับหัวใจรายงานตัวนะแล้วดูจากที่ไหนบ้างพิมพ์บอกทีขออนุญาตทดสอบสัญญาณเสียง ใครดูท่านช่วยแชร์ไปด้วยนะ ใครดูเดี๋ยวแล้วมันผิดกฎหมายตรงไหนอะผมเป็นผู้ก่อตั้ง แต่มีทีมมีคณะบริหารไปทำมันผิดตรงไหนอะ เอ้า อะไรอะนะ เดี๋ยวผมเปิดหน้าหงายนะผมบอกดอกให้ดอกเนี้ย ถ้าเปิดหน้าหงายนะ อ่ะ บอกว่าอะไร บอกว่าอะไร มูลที่กันจอมพลังช่วยสู้กันจอมพลังไม่ได้เป็นประธาน ไม่ได้เป็นกรรมการ แต่ผมเป็นผู้ก่อตั้งอะ ผมเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ อ๋อบางคนบอกนั่นไงมึงไม่มีที่ปรึกษาเอาแล้วมันผิดตรงไหนอะมีคนมาตรวจสอบผมมีคนตรวจสอบในองค์กรผมผมผิดตรงไหนอะ กระตุกไหม กระตุกไหม ของอะไรกระตุก ทุกคนสัญญาณชัดเจนไหมทุกคนพิมพ์บอกทีดูจากที่ไหนบ้างพิมพ์บอกทีมา ดูจากที่ไหนบ้างพิมพ์บอกทีเดี๋ยวผมเปิดอะไรให้ดูแล้วอย่าร้องนะ เปิดอย่าร้องนะ เดี๋ยวผมเปิดแล้วอย่าร้องนะมาเล่นผมเรื่องว่าไม่มีชื่ออยู่ในมูลนิธิ เอ้า แล้วกูผิดตรงไหนอะ คนทำงานอะไรก็แบ่งหน้าที่กันไปทำมีคนตรวจสอบองค์กร ก็ทำไปสิ อย่างนี้ต่อไป อย่างนี้ต่อไปถ้าผม เหรอ สะดุดเขาบอกสะดุดต้องย้ายฝั่งเปล่าสะดุดต้องย้ายฝั่งเปล่า สะดุดไหม
ไม่สะดุดครับ
สะดุดไหม ไม่นะ เนี่ย
มีสัญญาณพี่ตรงนี้ตรงแยกมีสัญญาณอยู่
มีไหมโอเค
พร้อมนะครับ โอเคครับพี่กันครับตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นดราม่าอีกเรื่องหนึ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆเลย
ครับ
เรื่องของมูลนิธิของพี่กันเองที่เป็นชื่อมูลนิธิกันจอมพลังช่วยชู้แต่ว่าพี่กันไม่ได้เป็นเหมือนว่าเป็นเจ้าของมูลนิธิอะตรงนี้พี่กันอยากชี้แจงยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ ตอนนี้จริงๆพวกเราอยู่ในป่าพวกเราจะไปทำถนนนะ แต่สุดท้ายเนี่ยไม่ได้ทำยังไม่ได้ไปถึงเลยนะต้องจอดรถเพื่อมานั่งตอบคำถาม นะครับ นะครับผมเป็นผู้ก่อตั้ง นะผมเป็นผู้ก่อตั้งชื่อผมก็เป็นคนคิด นะครับและการที่มูลนิธิเนี่ยจะใช้ชื่อผมได้นะผมต้องนะทำเอกสารนะครับก่อตั้งเนี่ยก็คือต้องเป็นชื่อผมนะทีมที่มาทำงานนะครับเป็นทีมบริหาร นะวันนี้ผมลงพื้นที่ ผมต้องทำเอกสารด้วยเหรอ ผมต้องจัดของด้วยเหรอ ผมต้องไปทำนู่นนี่นั่นขับเคลื่อนข้างในด้วยเหรอเอกสารเดือนเดือนหนึ่งเป็นพันๆแผ่น ผมต้องมานั่งคอยเซ็นคอยดูเหรออย่างเงี้ยการทำงานผมจะออกไปทำยังไงอะวันนี้แค่ผมลงมาทำหน้างานยังมีคนเนี่ยตั้งเรื่องขึ้นมา discredit ผม ทำไมผมถึงบอกว่า discredit การที่ผมไม่ได้มีชื่อเป็นประธานหรือกรรมการมูลนิธิผมไม่ได้ผิดกฎหมายนะ วันนี้ผมลองตั้งคำถามถ้าวันนี้กันจอมพลังยังอยู่ตรงนี้ ผมตุยไป ต่อไปคนที่มารับเป็นประธานกรรมการต่อของมูลนิธิคือไม่โปร่งใสเลยเหรอ วันหนึ่งที่ไม่มีผมอยู่แล้วบนโลกใบนี้ก็ยังสามารถช่วยคนได้ต่อไป ความตั้งใจคือเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นองค์กรต้องใช้ระบบเข้ามาควบคุม ต้องมีคนนะที่มีความชำนาญมีคนที่สามารถดูแลองค์กรนะบริหารองค์กรให้เดินหน้าได้เข้ามาทำไม่ใช่ผมแค่ลงพื้นที่ก็หมดเวลาแล้วคุณต้องไปบริหารทำงานองค์กรบริหารอีก นะครับอย่างตอนนี้ ผมยืนอยู่ตรงนี้เนี่ย เวลานี้ รู้ไหมว่าตอนนี้ในมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้กำลังทำอะไรอยู่ มีทีมอีกหนึ่งทีม ออกไปช่วยเหลือเด็กอยู่นะครับที่ปทุม เนี่ยวันนี้ ผมทำหน้างานตรงนี้ก็ทำไปสิ แต่ผมถามว่าเปิดให้ดู เนี่ยเวลาเนี้ย เนี่ยตอนนี้ ทีมอยู่ที่โรงพักทีมมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ อยู่ที่โรงพักเนี่ยช่วยเด็กเนี่ยใช่ไหม เดี๋ยวผมเปิดรูปให้ดู นี่ใช่เด็กไหมเอานักข่าวดู เด็กโดนกระทำไหม ใช่ไหมครับเด็กโดนกระทำใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่ไงมันต้องมีคนบริหารเวลาที่ผมมันออกกล้องไม่ได้ เดี๋ยวส่งให้หลังบ้าน นะแต่ยืนยันเอาข้างหน้าเนี่ยใช่ไหม โดนไหม ในเวลานี้ในระหว่างที่ผมออกมาขับเคลื่อนริมชายแดนมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ก็ยังขับเคลื่อนไปตามภารกิจของตัวเองในการช่วยเหลือเด็กนะคนที่เข้าไม่ถึงมีทีมมาบริหารมาควบคุมตรวจสอบกลับมาตั้งคำถามว่าผมไม่โปร่งใสหรือเปล่านี่มันแปลกมาก ระดับประเทศเป็นโปร่งใสเลยเหรอ
พี่กันแล้วก็มีทางเพจหลายเพจก็เริ่มแชร์กันเกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งพี่กันก็คือเป็นที่ปรึกษามูลนิธิค่ะ
ครับ ก็เหมือนเมื่อกี้เลยครับที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ นะการบริหารแบบนี้ไม่ใช่แค่มูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้มูลนิธิใหญ่ๆระดับประเทศหลายมูลนิธิ ก็ใช้ระบบบริหารเดียวกันและที่บอกผมไปยืมอะไรให้ยืมชื่อไม่ใช่นะ แก้เลยหลายที่แก้เลยครับไม่ใช่เลยยืมชื่ออะไรผมเป็นผู้ก่อตั้ง นะชื่อผมเป็นผู้ก่อตั้งเป็นคนคิด
พี่กันผมเข้าใจถูกไหมครับว่าการที่พี่กันร่วมก่อตั้งและเขาใช้ชื่อกันจอมพลังช่วยสู้เป็นชื่อมูลนิธิแต่ไม่มีเราเป็นชื่อของประธานหรือว่าเป็นคณะกรรมการเพราะว่ามันจะวันหนึ่งถ้าสมมติว่าพี่ไม่อยู่แล้วจะมีคนอื่นเข้ามา มาอยู่ในรอยต่อตรงนี้ได้รวมถึงว่าการตรวจสอบอะไรมันจะโปร่งใสมากขึ้นกว่าเดิมอันนี้ผมเข้าใจถูกต้องไหม
ถูกต้องครับผมพูดเลยถูกต้องเพราะชื่อกันจอมพลังนะผมเชื่อว่าหลายคนมองว่ามันคือชื่อแห่งการช่วยเหลือ ถ้าไม่มีกันจอมพลังอยู่แต่ชื่อกันจอมพลังยังช่วยเหลือคนได้ก็ให้มันทำต่อไปสิครับ แล้วมีคนอื่นที่ไม่ใช่ผมตัวผมเองไปอยู่มันเป็นการตรวจสอบที่ดีไม่ใช่เหรอครับ แล้วไม่ใช่ผมคนเดียวที่ทำระบบนี้ มูลนิธิระดับประเทศหลายที่ ทำแบบนี้
แปลกใจไหมครับพี่ว่าตอนนี้ทำไมเรา
ไม่มีแรงที่จะไปทำเรื่องอื่นๆในการช่วยทหารต่อไป ถูกไหมครับ วันนี้แปลกมาก ทั้งที่มูลที่อื่นก็เป็นอย่างที่ผมเปิดให้ทุกคนได้ดูอะ แต่ทำไมถึงเป็นแค่มูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ล่ะ
โอเคครับ
โอเคครับพี่กัน
ก็คือวัตถุประสงค์ก็คือไม่ต้องการให้ยึดโยงกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งเพียงคนเดียว
ครับ ถ้าผมไม่อยู่อะมูลที่ยังต้องช่วยเหลือคนได้วันนี้ผมไม่อยู่มูลที่ช่วยเหลือคนได้ไหมอ้าวเนี่ย วันนี้อะดู เนี่ยตอนนี้ผมไม่อยู่ตอนนี้ผมอยู่ที่ชายแดนมูลที่ยังช่วยเหลือคนได้ครับ
คือพี่กันก็กำลังจะสื่อว่าการที่พี่กันไม่อยู่ตรงมูลที่ที่อยู่ สำนักงาน
ครับ
พี่ออกมาช่วยเหลือชายแดนแบบนี้คนในมูลนิธิคนอื่นก็สามารถช่วยเหลือคนอื่น
ขับเคลื่อนทำได้แล้วคนที่ไปก็เป็นกรรมการมูลนิธิที่ไปช่วยเนี่ย
ขับเคลื่อนด้วยระบบ
ขับเคลื่อนด้วยระบบองค์กรต้องใช้ระบบควบคุมครับ
ครับพี่กันอยากให้พูดถึงการมา
ยังไม่ดี หรือว่าต้องปรับปรุงเพิ่มเดี๋ยวเราจะไปดูแล้วเราจะทำกัน
โอเคครับ
ครับ
โอเคครับขอบคุณ
ผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับพี่กัน
กูเลย วัน ต้องนั่งคอย มายัง มายัง อะ มายังสัญญาณมายังทุกคนทดสอบสัญญาณเสียงหน่อย มายัง